สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับผู้เล่นสุดเทพจากดินแดนแห่งพระเจ้า ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย Let's go ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เตรียมเข้าประจำที่ ไซสกิลตาแมว ข้างในปลอดภัยสะเดาะกรเข้าไปได้ รับทราบ เฮ้ยดะเดี๋ยวก่อนสิที่นี่คือสถานีตำรวจนะพวกเธอจะทำอะไร หาเบาะแสแล้วก็หาอุปกรณ์ใหม่ไปในตัวด้วยก็คุณเป็นคนเชิญพวกเรามาไม่ใช่เหรอภารกิจที่ตัวเองมอบให้แท้ๆแต่กลับลืมซะได้แปลกจริงๆชั้นสองของสถานีตำรวจฉันให้พวกเธอมาหาตำราเฉยๆต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรพวกเราขออนุญาตจากคุณตำรวจเอาไว้แล้วเขาบอกว่าพวกเราสามารถค้นได้ตามสบายขอแค่ไม่โดนจับได้ก็จะไม่เสียสิทธิ์นี้ไป คนในสถานีตำรวจนั้นโดนส่งให้ไปสกัดพวกก่อการร้ายหมดแล้วดังนั้นเราจึงต้องลงมือเองสบายใจได้ครับทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายของเราไม่ได้เหมือนกับพวกก่อการร้ายสามคนนั้น หวังจวนมาดูนี่หน่อยสิ นี่เป็นบันทึกการแจ้งความช่วงนี้ มาเฟียที่ทางสถานเด็กกำพร้าเหมืองและสถานีตำรวจพูดถึงบวกกับนายกเทศมนตรีที่ผู้ว่าจ้างพูดถึงเบาะแสที่พวกเราเจอจากที่มีเท่านี้ของในภารกิจน่าจะอยู่ในสถานที่ที่ว่าสักที่แน่ๆถ้าถาม เอ็น พี ซี ไปเรื่อยๆตามขั้นตอนฉันคาดเดาว่าสถานที่พวกนี้น่าจะเชื่อมเข้ากับภารกิจแน่ๆแต่ว่าภารกิจของพวกเราคือการมาหาของฉันก็ไม่ได้สนใจเนื้อหาเท่าไหร่หรอกนะเพราะฉะนั้นช่างมันเถอะ ยังไงเราก็มีหมายค้นของตำรวจไปค้นสถานที่พวกนี้ให้หมดก็พอครับรบกวนศาสตราจารย์หลัวเต๋อไปเอารถ เออคนขับรถฉันหมายถึงผู้ว่าจ้างเราหนีไปแล้วล่ะ สร้างเถอะจะขโมยรถจากข้างถนนก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ พวกเรายืมรถตำรวจสักคันก็ได้ครับ พวกหยินอูอันน่าจะกำลังปะทะกับตำรวจที่เทศบาลอยู่ พวกเราไปทางนั้นน่าจะเจอพวกเขา พวกเราไปที่อื่นกันดีกว่าไม่งั้นจะโดนพวกเขาเข้าใจผิดเอากระทบความเชื่อใจในทีมมันจะยิ่งไม่ดี ถ้าไม่อยากจะผ่านทางเทศบาลงั้นเราก็ไปเริ่มที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทางตะวันออกก็แล้วกัน จริงสิหวังจวนตาที่แล้วนายอยู่รอดจนถึงตอนสุดท้ายน่าจะได้คะแนนมาเยอะมากเลยใช่ไหมนายใช้หมดแล้วหรือยัง ไม่ครับเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไง ถ้าว่ากันตามเหตุผลในช่วงแรกที่เล่นเกมควรที่จะเอาคะแนนพวกนั้นมาอัพให้กับตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าเซกการ์ดพวกนั้นผมไม่อยากที่จะไปแตะมันอีกแล้วครับรู้สึกว่าเอาคะแนนไปลงทั้งหมดก็ไม่ได้อะไรกลับมาอยู่ดีสำหรับมือใหม่แจกพลังพิเศษระดับ เอฟ ระยะเวลากิจกรรมหนึ่งห้าห้า พลังสุดแข็งแกร่งแค่ช่วงนี้เท่านั้น ดีมากเลเวลของนายตอนนี้นอกเหนือจากของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันในพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ควรที่จะเอาคะแนนไปลงกับที่อื่น ฟังก์ชันในระบบของแดนเทพนั้นจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆตามระดับเลเวลของผู้เล่นอย่างเช่นเลเวลสามจะเปิดฟังก์ชันสายยาเลเวลห้าจะเปิดฟังก์ชันการจัดเซตการ์ดเลเวลเจ็ดจะเปิดฟังก์ชันความสามารถและความแข็งแกร่งสายยาที่ใช้ปัจจุบันสายลมอัศนีผลของสายยาเมื่อคุณเก็บพลังการฟันเอาไว้จนเต็มแรงคุณสามารถใช้อาวุธที่ต้องการจับด้วยสองมือโจมตีให้เกิดสายลมอันแหลมคมได้สามารถเพิ่มความบาดเจ็บหรือว่าเพิ่มความเสียหายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซตการ์ดคมดาบผ่าภูเขา status พลังแปดความเร็วเจ็ดร่างกายแปด การรับรู้ห้าสติปัญญาสี่จิตใจสี่ ก็พูดได้ว่าเมื่อไปถึงเลเวลสิบใส่วัตถุประหลาดมาเปิดระบบอาชีพตอนนั้นแหละที่เกมจะเริ่มขึ้นจริงๆช่วงแรกพยายามใช้แพ็กเกจการ์ด จากเนื้อเรื่องรองไปก่อนเพราะว่าต่อให้นายลงทุนในเซ็กการ์ดระดับต่ำไป มากแค่ไหนส่วนมากก็จะโดนคัดออกอย่างรวดเร็ว ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ อย่างน้อยก็ควรที่จะรอให้ถึงเลเวลห้าก่อน ให้เปิดฟังก์ชันจัดเซตการ์ดเองได้ก่อน ค่อยทุ่มคะแนน อ๋อ ผมก็ว่าทำไมอยู่ถึงรู้สึกแปลกๆ ระบบค่อยๆเปิดฟังก์ชันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เพื่อให้ผู้เล่นนั้นหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวเองผ่านเนื้อเรื่องรองสินะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ เพราะยังไงคนใหม่ๆที่เข้ามาเล่นเกม แม้แต่สภาพจิตใจก็ต้องปรับจูน ไม่รู้จากการต่อสู้อีกต่อไป ไปอัพเลเวลตัวเองจนแข็งแกร่งก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ดี จะว่าไป นายจำได้ไหมว่าพวกเรานั้นขับมาบนถนนเส้นนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ยังไม่ถึงสิบนาทีครับ แล้วตอนที่เราออกมาคือ ตอนเที่ยง เอาเถอะ ยังไงมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งประหลาด ฉันคิดว่ายังไง มันก็ไม่ปล่อยให้เรานั้นผ่านไปแบบสงบสงบหรอก ตอนที่ฉันจับกลุ่มเข้ากับเกมมากับนาย ก็เพื่อที่จะให้นายนั้นคุ้นชินกับสนามรบนี่แหละ นายน่ะฉลาด แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ ส่วนใหญ่นั้นที่คนใหม่ๆตกรอบไปก็เพราะว่าในช่วงเวลาสำคัญนั้น ไม่กล้าใส่ให้เต็มที่ ตอนนี้ก็ได้โอกาสพอดี นายเอาปืนมาหลายกระบอกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันจะคุ้มกับนายเอง นายลอง พี่เหมียว รัดเข็มขัดด้วยนะครับ ฮะ ดะ เดี๋ยวนะ นี่นายจะทำอะไร ขอสั่งสอนอาเจสัตว์ประหลาดตัวนี้สักหน่อยเถอะ เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ ชาติหน้าต้องจำใส่ใจไว้หน่อยแล้ว ตอนที่ยี่สิบสอง พลังชีวิตเสียหายไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แขนซ้ายกับส่วนหัวได้รับบาดเจ็บ และก็ได้ดีบัฟเลือดไหลมาเพิ่มอีก ถ้าสันลงจากรถมาฟันมันเองแต่แรกก็คงจะไม่เป็นถึงขนาดนี้ ฮ่าฮ่าช่วยไม่ได้นี่ครับ ความสามารถที่ผมสุ่มมาได้ คือพวกสายช่วยเหลือ ถ้าอยากจะสู้กับสัตว์ประหลาดที่เก่งกว่านี้ ก็มีแต่ต้องเสี่ยง เฮ้ ฉันพอจะเดาได้แล้วว่าตาที่แล้วนายชนะมาได้ยังไง สัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้คือตัววิญญาณร้ายที่ว่ากันหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกซอมบี้แต่ว่าขับรถชนแล้วรถเยินขนาดนี้ร่างกายน่าจะแข็งแกร่งกว่าซอมบี้ปกติมาก พี่เหมียวสัตว์ประหลาดเลเวลนี้ถ้าพี่ต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมด พี่จะล้มได้กี่ตัวครับ ถ้าห้าหาหกตัว ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะแต่พวกซอมบี้นั้นไม่มีสมองถ้าเพิ่มมาอีกเท่าตัวก็น่าจะจัดการได้อยู่ แล้วถ้าเยอะเป็นร้อยเท่าล่ะครับ วิ่งเร็วพวกมันตามมานู่นแล้ว ฆ่าพวกมันตายซะ ไอ้พวกปีศาจร้าย มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดาก็ว่าไปอย่างแต่พวกนี้ทั้งวิ่งได้ทั้งกระโดดได้พลังก็เยอะมากด้วยไหนจะพูดได้อีกใส่มาเป็นบอสย่อมๆในเนื้อเรื่องระดับต่ำแค่นี้เนี่ยนะแล้วใส่มาเยอะขนาดนี้ระดับความยากแม่งเกินมาตรฐานไปแล้วเว้ย ไม่ได้ผลหลบในห้องก็ไม่รอด นายพูดเองไม่ใช่หรอว่าพวกมันเข้ามาในห้องไม่ได้ แค่หลบอยู่เงียบในห้องก็พอแล้วน่า ก็ตอนผมเข้ามาตอนแรกมันปลอดภัยดีนะครับต่อให้พวกซอมบี้มันอ้อมมาก็เข้าไม่ได้ แต่พอเราเข้าไปในห้องระบบป้องกันก็หายไปแม้แต่เจ้าของห้องก็จะกลายเป็นซอมบี้มาไล่ตามพวกเราครับไล่มันออกไปจากบ้านของเรา ผู้บุกรุก พนักงานร้านสะดวกซื้อ ทำไมพวกมันถึงเอาแต่ไล่ด่าว่าเป็นผู้บุกรุกล่ะหรือว่าพวกเราเปิดประตูไม่ถูกวิธี แล้วถ้าคนข้างในเซิร์นเราเข้าไปแบบปลอดภัยขึ้นมาล่ะหาทั้งเมืองนี้มีแต่สัตว์ประหลาดเต็มไปหมดแล้วนายหวังให้มันมาเปิดประตูให้นายเนี่ยนะ ที่จริงแล้ว ก็ไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาดหรอกนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ด้านนอกเป็นยังไงบ้าง สัตว์ประหลาดพวกนั้นยังไม่ไปไหนเลย แต่ก็ไม่ได้บุกเข้ามา ก็คือรอบๆบริเวณบ้านหลังนี้ยังเงียบสงบดี ดูเหมือนจะเหมือนกับว่าพวกเรานั้นคาดการเอาไว้นะ บ้านที่ไม่เคยเปิดประตูมาก่อน พวกมันก็จะเข้ามาไม่ได้ วงแหวนผ่านทะลุของสันถือว่าไม่เสียเปล่าทำให้เรานั้นได้มีที่พักผ่อน จากที่ดูตอนนี้เนื้อเรื่องร้องเรื่องนี้น่าจะยากกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้เยอะเลย ตอนเช้าตำรวจในเมืองก็เยอะมาก ปืนก็แรง แถมมาตามจับพวกเราอย่างเร็วเลยด้วย พอพระอาทิตย์ตกดินทั้งถนนนั้นก็เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด เจอเข้าก็โดนไล่ตามแบบไม่หยุดไม่หย่อน บอกว่าให้เรามาหาของก็เถอะ แต่เวลาจะให้เราเก็บรวบรวมข้อมูลยังไม่มีเลย มองดูยังไง นี่ก็เป็นสงครามที่รุนแรงมาก สันตังหิดใจตลอดเลยว่ามันมีตรงไหนไม่ถูกต้องหรือเปล่า สวัสดีครับ มีคนอยู่ในบ้านไหมครับฮะมีคนมา ขอโทษที่รบกวนนะครับ พวกเรานั้นเป็นนักสืบที่ทางตำรวจจ้างมาครับ รบกวนเปิดประตูให้หน่อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นสุดเทพจากดินแดนแห่งพระเจ้า ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านในที่เป็นผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจ เปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็จะกลับคนลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ